เออพ่อลุงครับผม พี่ก็รอถ่ายเหมือนกันครับ ถ่าพี่น้องคะถ่าเอื่อย เราไปดูมาลัยกันนะคะ โอ้โห ของใครบ้างเอ่ย พ่อหมูอ้วน อันนี้ลิซบิดลิซบิด
กลุ่มใส่กันครับ กลุ่มใส่กัน
พ่อลุงเฮ็ดเองบ่นี่
แม่แก้ม
แม่แก้มบ่ พ่อลุงว่าหอ บรรยากาศถ่ายอีหลาค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้ว โย่โย่โอ้โอ้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแล้ว โอ้ มาเร็วมา มาเร็วๆ เดินมาเร็วๆ มาถ่ายรูปน้ำเงินพี่น้อง มา อันนี้ทรงผมอะไรคะท่านรองแองซี่
ทรง
ทรงพระเจริญ ผมทรงพระเจริญ
อุ้ย วันนี้คุณครูเราติดขนตามาค่ะ
วันนี้มีสร้าง
รุ่นพี่ค่ะ วันนี้สวยเป็นพิเศษค่ะ สงสัยเป็นงานเกษียณท่านผอ. โรงเรียนข้างๆ ไม่ใช่โรงเรียนเราค่ะ
ไม่ใช่เกษียณครูฝ้ายเหรอคะ
ครูฝ้าย พี่หมอรุ่นพี่หมอนี่บอกว่าคุณครูเกษียณหรือยังคะ
ครูเกษียณใครจะไปสอนเธอ
ต่อไปไม่ต้องแต่ง
ก็จะเฒ่าตายคาโรงเรียนนี่แหละค่ะครู ถ้าครูจะไม่ให้หนูจบป.4 นะหนูก็จะได้เฒ่าอยู่นี่แหละ
สั้นๆอยู่กับเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งนี่แหละ
ดูสายตาลูกผอ. ด้วยค่ะ
จากไหน
วันนี้ขึ้นจาก 12
เขาไม่ได้โพสบาร์บี้เลยเนาะ แต่ว่าบาร์บี้เลยเนาะ แบบสวยมาก
มีช่างมาแต่งหน้าให้แม่เป็นไงบ้างลูก
ก็เหมือนเดิมนะ
ก็
สวยอยู่
เด็กเขาไม่โกหกค่ะคุณลูกผอ. ไม่โกหกค่ะ
สวย สวยอยู่แปลว่าสวย
สวยจนได้
สวยอยู่แปลว่าสวย สวยแบบภาพพ่อ
สวย
สวยแบบกี่กระเทยภาพพ่อแบบ ไป ขยับไป
พี่อุ๋งอิ๋งน้องมารอถ่ายรูปด้วยครับผม
หยิบผักกันปูดีๆนะลูกเพราะจะหนีบมือตัวเองนะ
ไปถ่ายรูปกันไงลูก มากหลายมากเอื่อยร้องเพลงม่วนเพิ่น
มีอยู่หาไปนอนเนี่ย ไอ้ได้ถ่ายรูปกับพี่เอกก่อนไปนอน
มาถ่ายตั้งแต่ตลก
ก็หาแต่ตลก
เออ พี่อุ๋งอิ๋งอบอุ่นกับน้องๆตลอดค่ะ เอื่อยเห็นเอื่อยกัน เอ็นดูแฮงเอ็นได้หน่อยเพิ่นแฮงเอ็นดูน้อง
พี่น้องนะครับวันที่25นี้ครับ เพลงพี่แมนมณีวัน เมากับมีหัวใจ
ท่านรองคะวันนี้ สีผมที่เยอะๆไปไหนคะท่านรอง
สีผมต้องไปตามที่บ้านนะคะ
ไม่ให้เราเรียนกัน
ไปแล้วครับผม
ต้องไปตามที่บ้านนะคะ
ยายไลดูลูกด้วยยายไล เอา
ลูกไม่สิ
เออลูกเลยสียัง
เดินดีๆนะเดินดีๆนะ
เอาสูงสิงกันค่ะ วันนี้เด็กหญิงเข้ามาในทรง
ลูกจะรู้
เออแน่เห็นไหมเขาเป็นห่วงหลานเขาน่ะ
พ่อของลูกกำลังทวงคืนความยุติธรรมอยู่
นั่น
ว้ายผู้ชายที่ไหนมัน
ท่านรองคะท่านรอง
ว้ายมีเรื่อง
ท่านรองโป๊แล้วเหรอคะ
ไม่มี
แต่ว่าลูกพอเขาบอกว่ามีนะคะ
ลูกจะรู้ออกมาทางไหน
แต่ว่าตำแหน่งธิดาแห่ควายเราก็ยังอยู่นะคะเราไปลง TikTok เต็มเลยค่ะ
เอางั้นเหรอ
ค่ะนางงามควายเราอะค่ะอยู่บนกันแทนานะท่านลองจำได้ไหมคะ
ภาษาโลก TikTok เสีย
เขาไปลง TikTok
อ๋อ
หัวควันมาสั่น เพิ่นแยนเบิ่งมีบันปันเพิ่นพี่น้อง เอาซ่อนเอื่อย
วันนี้ เด็กหญิงอุ๋งอิงเราแค่คมมากเลยนะ เขาตอดทั้งครูฝ้ายเขาตอด ท่านรองแองจี้ด้วยนะ วันนี้เขาเขี้ยวคมมากนะ
หนูว่าคุณครูเป็นคนปล่อย
เขากินข้าวเย็นเหรอวันนี้นะ
คุณครูเป็นคนฝนแค้วหรือเปล่าคะ
ทำไมวันนี้เด็กหญิงอุ๋งอิงมันเขี้ยวคมจังเลย
โรงเรียน
มันตอดทั้งครูฝ้ายมันตอดทั้งท่านรองแองจี้
เขานอน
เขานอนหลายเหรอ เขานอนหลายเขากินข้าวอิ่มเหรอ
แล้วเขาไปวอร์มที่งานรับเชิญมาแล้วด้วย
อ๋อเขาก็เลยเขี้ยวคมเหรอวันนี้น่ะ
ไปวอร์มมาแล้ว
เขาไปวอร์มมาแล้ว
คนเยอะมากพี่ออมแอมได้ทิป10 บาท
ฮะ
พี่วัดศิวดลได้ทิป40
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ หนูไม่ได้อะไรเลยค่ะครู ข้าเจ้านางเบิ่งหมอลำค่ะข้าเจ้าไม่รู้
บัตรครูฝ้ายออกไปน่าจะติดลบเขาน่าจะขอเงินไปซื้อน้ำ
ไม่พี่ก็เบิ่งหมอลำเรียบร้อย
แต่คนขายของเมื่อเช้ายังบอกว่าไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าข้าเจ้าไม่รู้
แม่เขาจะเอามาลูก
ไปยืนข้างหน้าเลย
นี่เนี่ย
โคตรโจ้ แล้วก็
เยอะ
รีบเรียนกลับมานะ ไม่งั้นเขาจะมาฟ้อนตบบังแต้เรา
เก่า อ๋อเพราะว่าเป็นที่ของเขา
เอ๊ะมันเป็นที่ของเราเราต้องเฝ้าไปเฝ้ากลับมา เดี๋ยวเขาจะตบบังแต้เรา
รุ่นพี่คะหนูไปสอบถามแม่ค้าเมื่อเช้าค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าบอกว่าไม่ได้ขายของเลยค่ะเพราะว่าบ้านนี้ข้าเจ้าไม่ลุกค่ะ
หมอลำกินตาเขาเหรอ
อ๋อ
หมอลำ
ไม่เพิ่น
ไม่จริงๆจริงๆนะบ้าน
ตั้งแบบตั้งใจเบิ่งหมอลำอีหลี ปั้นเพิ่นแบบ
ก็แจ้งมากลากเลยค่ะ
เพิ่นตั้งใจ
ก็หมอลำแบบตั้งใจ
เพิ่นเบิ่งแบบตั้งใจ
แมน
คือบ่ลุกเลยบ่ปวดเยี่ยวกับบ่ลุก
บอลูก บอลูกบอ
บอเพิ่นตั้งใจมาก
เหลี่ยมอันก็เคยไปเต้นข้างหน้าถือดานะจ๊ะ อีหลี
ไม่มีคนเต้นเลยค่ะครูไม่มีคนกล้าลุกเต้นค่ะ
รู้ปวดฉี่
กูเริ่มเหนื่อยใจแล้ว
ตั้งแต่เพลงสะบัด
แล้วทำไมหนูไม่ไปเหี่ยว
นั่นน่ะสิ รออะไร
เขาตอบใครอีกแล้ว
รุ่นพี่คะไปเข้าห้องน้ำครูไฟ
คุณแม่บอกว่าถ้าเป็นอะไรให้บอกครู
ตอนนี้จะเป็นอะไรคะ
ปวดฉี่ไง
ไม่น้ำเดือนเสือสาวหน่อยพอนะ
ไม่นั่นเป็นเสือสาว
มันเป็นยังไงลูก
อ๋อ
มันมีนมกับพวกไหนมี
อีอย่างนะ
บ่มีลูก
อ้าว
เอาใส่เสียงได้หลายสั่นขึ้นลูกบอก
ว้าย
ของเราเออ
อันแพ้
ฟองน้ำแท้ๆเลย
คุณครูคะ
ลูกข่อยมันเปะอยู่แล้วแพ้คนมันไข่แพ้คนมันสิไข่มันสิจักแล้วมาบอก
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นหานแล้วค่ะเดี๋ยวหนู
เขาลูกมันถือ
ไปลงคลิปก่อนครูฝ้ายก่อนค่ะเดี๋ยวครูฝ้ายจะลงก่อนลงค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอาครูเขาจะลงคลิปแล้วเขาจะลงคลิปแล้วค่ะครู
อย่าไปว่าให้เขาเดี๋ยวลูกมันถือครู
ครูเขาจะเอาไปอัพแล้วเขาจะอัพแล้ว
ครูก็จะอัพเดี๋ยวนี้แหละมึงเจอกันเลยมึงเจอกันเลย
เออ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ